เก็บความทรงจำไว้ในอัลบั้ม เราสามารถสร้างอัลบั้มใน Facebook ลงหลาย ๆ รูปพร้อมกันได้นะครับ จะได้หาภาพง่าย รูปไม่หายนะครับ มาดูขั้นตอนการทำพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook เข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดมาที่ขีด3ขีด จากนั้นกดชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ให้เรามากดเลือกรูปภาพจากตรงนี้ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนส่วนนี้มาจนเจอกับอัลบั้ม ถ้าเจออัลบั้มแล้วนะครับ ก็กดเข้าอัลบั้มได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราจะเจอกับอัลบั้มบัญชี Facebook ของเรานะครับวิธีการสร้างนั้นนะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้เรากดปุ่มบวกเพื่อสร้างอัลบั้มได้เลยครับ จากนั้นก็ให้เรากดในช่องนี้ และตั้งชื่ออัลบั้มที่ต้องการได้เลยครับตั้งชื่ออัลบั้มนะครับที่สอดคล้องกับภาพที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับว่าอยากจะให้ใครเห็นอัลบั้มที่เราจะลงไปบ้าง ถ้าเลือกเป็นสาธารณะ ตรงนี้คนจะเห็นเยอะหน่อย แต่ถ้าเราเลือกเป็นเพื่อน ก็จะมีเฉพาะเพื่อนใน Facebook ของเราเท่านั้น ที่จะเห็นอัลบั้มที่เราลงไป หรือว่าถ้าเรานะครับอยากจะเก็บเอาไว้ดูคนเดียวนะครับ ก็สามารถตั้งเป็นเฉพาะฉันได้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกในรูปแบบที่ต้องการได้เลยครับเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดย้อนกลับ และมากดสร้างปุ่มนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีอัลบั้มใหม่ที่เราสร้างนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้ว เราสามารถกดเข้าไปนะครับ และสามารถกดเพิ่มรูปภาพและวิดีโอเข้าไปในอัลบั้มได้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เลือกรูปภาพที่เราจะอัปโหลดเข้าไปในอัลบั้มได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกรูปภาพนะครับได้สูงสุด 1,000 รูปต่ออัลบั้ม ถ้าเพื่อนๆนะครับจะสร้างอัลบั้มเป็นอัลบั้มงานแต่ง อัลบั้มลูก งานบวชหรือว่างานอื่นๆนะครับก็สามารถเลือกรูปที่เราชอบนะครับเพื่อลงเป็นอัลบั้มใน Facebook ได้ครับ ก็ถ้าลงหลายๆรูปนะครับแนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการอัปโหลดจะไวกว่านะครับโอเคครับ เมื่อเลือกได้พอใจแล้วนะครับ ก็สามารถกดต่อไปได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ เรามาเลือกการแสดงผลได้นะครับว่าอยากจะให้ภาพที่เราลงไปนั้น แสดงผลแบบไหน สามารถเลือก Layout จากข้างล่างตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเลือกได้พอใจแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเขียนโพสต์ใส่แคปชั่นในชุดรูปภาพที่เรากำลังจะอัปโหลดเข้าไปในอัลบั้มได้นะครับ เมื่อเราพอใจกับโพสต์แล้วนะครับ ก็สามารถกดโพสต์ได้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็รอ Facebook อัปโหลดสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับในอัลบั้มของเราก็จะมีอัลบั้มรูปภาพที่อัปโหลดไปแบบนี้นะครับ เวลาที่เราย้อนนะครับ ย้อนกลับไปที่หน้าโปรไฟล์กดไปที่ชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ เมื่อเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับ มันก็จะมีโพสต์ของชุดรูปภาพนะครับที่เราอัปโหลดลงอัลบั้มขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับกดเข้ามาที่เมนูรูปภาพ และกดมาที่อัลบั้มจากนั้นนะครับกดอัลบั้มสวนดอกไม้ที่เราสร้างไป เราก็สามารถย้อนกลับมาดูกลับมาดาวน์โหลดภาพในอัลบั้มได้นะครับเห็นไหมครับว่าการที่เราอัปโหลดภาพลงในอัลบั้มมันจะเพิ่มความเป็นระเบียบมากขึ้นทำให้เรานะครับสามารถค้นหาหรือว่าเข้ามาดูภาพตามช่วงเวลาตามความทรงจำของเราได้ง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับจะลงภาพใน Facebook หลายๆรูปนะครับก็สามารถอัปโหลดเป็นอัลบั้มได้เลยครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ